สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บโปรเกรสครับ
แอลมอนคร
รับับทเป็น
บ ปุ้นครับ
เป็นโน่ครับ
จากเรื่อง
Love Sick สามพันยี่สิบสี่
วันยี่สิบสี่
เออ เป็นไงบ้างของคนนี้เป็นผลงานเรื่องแรกของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ก็เป็นผลงานที่ผมภูมิใจมาก ๆ แล้วก็เป็นเรื่องแรกของผมที่แบบได้ทำการเวิร์กช็อปแล้วก็แสดงนะครับ
อือหือเราอะ
ม่อนอ่ะ
ของผมก็เหมือนกันเป็นผมก็มามาพร้อมๆกับโปรเกรสเลยแบบเริ่มต้นพร้อมๆกันเลย
เราไปไงมาไงอ่ะเราถึงได้เล่นเรื่องนี้อะค่ะ
อ๋อ
เล่าสิ
อ๋อไปไงมาเอง
เราเราเราของโปรก่อนของผมตลกมาก
อ่ะของผมจะมีพี่คนหนึ่งเขาเป็นเขาชื่อว่าพี่โพดอ่ะน่าจะแบบเขาน่าจะเอามาหลายคนเลย เรื่องนี้ ผมก็รู้จักกับพี่เขาตอนแรกเขาจะให้ผมไปเล่นวงที่สิงคเบียนที่โรงเรียนผม แล้วก็ไปไปมาๆเขาบอกว่าให้ไปเจอหน่อย แล้วก็ได้ไป cast cast ก็เจอพี่ทิศที่เป็นผู้จัดการ แล้วก็เจอผู้กำกับครับ ผมก็ไปเจอแล้วเขาก็มาคุยคุยผมผมเขาก็บอกให้ผมว่าเปิดเทิร์กหน่อยผมว่าเปิดเทิร์กอะเปิดเทิร์กก็ได้
เออ
เขาบอกอืมตรงนี้ดีนะเนี่ยตรงนี้ดีตรงนี้ดี
แล้วเรามั่นใจไหมตอนเปิดเถอะ
มั่นใจผมแบบตอนนั้นผมมั่นมาก ผมแบบเปิดมาอึ๊บ
โง่เฮงเขาดีไง
บอกเลยเปล่งแสงเลยพี่
เออเป็นแสง
เขาบอกเดี๋ยวขอเบอร์พ่อแม่หน่อย แล้วเราไปคุยที่ไฟไทเกอร์กัน
อ่าเลยมาเป็น
อ่า
คนมันจะได้ไง
โน่
แล้วเขาก็มาคุยบอกว่า ผมจะได้เป็นพระเอกนะ แล้วผมก็อ่าฮะอะไรนะครับพี่
แล้วของผมคือแบบ story ผมอะคือ
เออของมอนฮาจริงของมอนฮาจริง
ของผมอะชีวิตผมก็คือเป็นเด็กสยามเดินสยามปกติเลย ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งผมเดินผ่านกับคนหนึ่ง
เออ
แล้วเขาก็บอกน้องพี่กำลังทำซีรีส์ขอ contact หน่อยได้ไหมผมก็โอเคให้ contact ไป แล้วทีนี้เขาก็นัดผมมาเจอที่ออฟฟิศแล้วก็มาลอง cast ดู
อ่า
เขาก็ เขาอ่าเลี้ยงพิซซ่าผมแล้วเขาก็เขาก็บอกว่า เนี่ย พี่เลี้ยงพิซซ่าเองแล้วนะอย่าไปไหนล่ะ
เออ
อ่า
โดน
เราซื้อ
ล่อซื้อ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 
แล้วผมแบบหุยพิซซ่า เอาครับเอา
อ่ะ เนี่ยแสดงว่าเราอะหลอกโดนหลอกรอได้ด้วยของกิน
ถูกต้อง แล้วก็ทีนี้วัน cast จริงก็ลองมา cast ดู แล้วก็เจอเจอเม่ง แล้วก็เจอเพื่อนๆหลาย
เออ
ๆ คน
อ่า
Impression เป็นยังไงบ้าง
First impression ตอนนั้นเขายังมีผมอยู่นะฮะ
ใช่ตอนนั้นปัดเป๋เลยพี่แบบรอตอนนั้นรอเลย
ตอนนั้น ตอนนั้นเขาปัดเป๋
ตอนนี้ผมไม่มีรูปในไอจีที่มีผมแล้วนะ มีมีอยู่รูปเดียวมีเอ้ยมีอยู่สองรูปสองรูป
หายไปหมดแล้ว
ตอนตอนมีผมครับ ตอนมีผม
อ่ะอ่ะต่อต่อ
จริง ๆ ของผมอะ first impression ของผมเจอมากคือผมไม่ชอบหน้ามัน
อ้าว
ใช่ แล้วพอรู้จักกันจริงๆก็แบบเออมันก็พูดเพราะนิสัยก็ดี
แล้วตอนนี้ชอบหน้าอย่าง
ตอนนี้ก็ไม่ชอบ เอ้ยชอบแล้วชอบ
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
ชอบชอบชอบแล้ว
ทำไมหูแดง
อ๋อผมร้อนครับพี่
อ๋อเหรอ
จริงๆผมถอดเสื้อเลยผมถอดแล้วนะ
โอ้
แต่ว่ามันจะแบบมันจะไม่ทางการเป็นมันจะไม่ค่อยทางการนะครับ
ร้อนจริงว่า อ๋อ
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 เออจริงเปล่าจริงเปล่า
อ่ะ first impression เป็นไง
First impression ของโปรเกสเป็นคนที่ผมเจอแล้วแบบ
หล่อหล่อบอกเขาไปหล่อ
หล่ออ่ะ ก็ถูกหล่อใช่
หล่อหล่อ
ตอนมันมีผมมันหล่อมาก
จริงครับ ไม่เถียงเลยเนี่ย
ที่ว่าคือ
ตอน
ผมหรือว่าผมเองครับ
ทั้งคู่
เออ
เออ
ตอนตอนเขาปัดเป๋ใช่ไหมฮะ ตอนนั้นผมแบบ
เอ้ยอย่าจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเละเซตมา
ตอนเขาปัดเป๋ใช่ไหมฮะเขาหล่อมาก ตอนนั้น
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ออกไปแนวน่ารัก
อ่าเป็นลูกชิ้นเนื้อ
มากกว่า เอ้ยพี่
มีหู
จริง ๆ ผมเคย ผมเคยส่องไอจีเขาก่อนเจอกันโลกกลมมากจริง
เอ๊ะ
ๆ โลกกลมมาก
เอ๊ะเออซอ
ตอน
แบบ
อันจริง ๆ ตอนตอนส่องเหมือนแบบเพื่อนผมอะ happy birthday ใช่ไหมลงแฮปเขาทีนี้ผมก็แบบกดดูก็แบบ เอ้ยเออหล่อหล่อดี ไอ้นี่ ทีนี้พอกดส่องไอจีตอนที่แบบลองแลก contact กันใช่ไหมครับผมก็แบบเอ้ย คุ้นๆเคยส่องมาแล้ว
อ๋อ
แสดงว่าเราอ่ะต้องเคยแบบเห็นเขาผ่านหน้าฟีดเรา
ใช่ ใช่ฮะเคย
อ๋อเขาจะบอก เอ้ยไอ้ไอ้นี่ใครวะ หล่อจังเลย ใช่ไหม
ก็อ่ะก็หล่ออ่ะยอมรับตอนนั้นหล่อจริง
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราเคยเห็นเขาบ้างไหมแบบกับกันเราเคยเห็นเขาผ่านหน้าฟีดเราบ้างไหม
ผมเหรอไม่เคยเลย
จริงเหรอ
ผมผมเจอแล้วก็แบบ มีคนเปิดให้ดูว่าแบบอันนี้จะเล่นคู่เรานะเพราะแบบใครอ่ะ
เออ
เออ แต่มันก็แบบเออหน้าตาดีนะ แต่พอตัวจริงก็เออ สูงจังวะ
เอาเอ๊ะยังไงเอา
เอา
แต่ตอนนี้ผมก็บัฟความสูงก็เกือบเกือบเท่ามันอยู่นะ
เออวันนี้ใช่
ใช่ครับ
เอออ่ะถามถึงเรื่องหลังจากที่แบบเราเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วอ่ะ แล้วบรรยากาศเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศเวิร์กช็อปตอนแรกๆ
อ่า
เป็นอย่างนี้นะพี่ เงียบ
เออใครเงียบ
ทุกคน
ทุกคนทุกคนเงียบใส่กันหมด
ไม่มีใครมี มีไม่เงียบอยู่คนเดียวคือ NJ
เออ
อันนั้นพูดมากสุดแล้วพี่
พูดมากที่สุด
อันนั้นเป็นอันนั้น NJ ที่เล่นเป็นโอมครับ NJ
พูดมากไม่พอพูดไม่รู้เรื่องอีก
ใช่พูดไม่รู้เรื่องด้วย
อุ้ยแม่เขายืนอยู่ตรงนั้น
เรา
ยิน
เราเราเปลี่ยนเรื่องนะอันนั้นอันนั้นเราก็แบบ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักใครก็ยืนเก่งๆไป อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
ถูกต้อง
ตอนนั้นเหมือนเวิร์กช็อปครั้งแรกจะมีแค่สามคนมีปุนปุนโนเอิญ
อ่า
อืม
แล้วก็เหมือนจะมีเพิ่มมาสองคนก็เป็นวิวญี่ปุ่นเป็นเอมยูริครับ ใช่แล้วก็เหมือนคิวครั้งแรกที่เราแบบ เราได้เล่นคือเหมือน อันนั้นไม่มีบทพูดเลย มีแค่แบบผมอยากมิโน่เฉยๆแต่ว่าอันนั้นแบบเป็นแบบ pilot เฉยๆยังไม่ได้ทางการครับแบบ
อืม
เปิดตัวว่ามันจะมี Love Sick นะอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นครับ
อ่าอ่ะแล้วเรากดดันไหม เพราะว่าด้วยความที่ Love Sick อ่ะมันค่อนข้างเป็นตำนานสำหรับเขาอ่ะ
อ่ะมันพูดเลยอันนี้
โห
เออต้องเขาแล้วแหละ
มันพูดให้เขาฟังไป
มันก็
อ่ะมา
จริงๆ ทุกๆคนแบบหลาย ๆ คนดีกว่า ผมแอบไปเห็นมาว่าเข้าวงการวายเพราะซีรีส์เรื่องนี้เลย
เออ
แล้วผมก็แบบหลาย ๆ คนก็ค่อนข้างให้ความหวังเรื่องนี้ไว้เยอะ ผมก็อ่านแล้วจริง ๆ ผมก็กดดัน แต่ว่าตอนนี้ผมก็แบบพอเขาเรียกปรับตัวได้ รับแรงกดดันนั้นไว้
เออ
แล้วก็เอามาเป็นแรงผลักดันในการเล่นเรื่องนี้
อ่าแต่จริงๆผมอะไม่ไม่ไม่กดดันเท่าไหร่
เออ
ตอนแรกก็กดดันแอบแอบกดดันตัวเองนิดนึงว่าจะทำได้ไหมวะจะทำได้ไหมวะจะทำได้ไหมวะแล้วก็เหมือนตอนที่จะแบบเขาเรียกว่าไงวะมอน แบบตอนเวิร์กช็อป
อ่า
คือบอกกับตัวเองว่า จะไม่ drop ที่สุดในคลาสจะเป็นคนที่แบบอย่างน้อยก็ไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองอะอะ
เออ
ไม่ไม่โหลแน่นอนในคลาส
เออ
ขออย่างนั้นกับตัวเองพอ
อ่า
ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งขอที่สองพอ
ตอนแรก ๆ ผมคิดไว้ตลอดเลยว่าแบบเอ้ยถ้าถ้าถ้าเกิดว่าแบบเล่นแย่จะโดนแฟนคลับกระทืบไหมวะ
เออ
แบบเฮ้ยเอาไงดีชีวิตสมมติไปเดินสยามแล้วแบบเอ้ยไอเนี่ยแหละที่เล่นแย่อย่างเงี้ย
จะจะโดนเขาด่าไหมอะไรอย่างงี้ กลัวกลัวกลัว ใช่
ผม
เอาแรงกดดันมาผลักดันเรา
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ถูกต้องฮะ
แล้วจริงๆแล้วเคยดูซีรีส์เรื่องนี้มาก่อนเคยแบบไปย้อนดูไหมที่เรารู้ว่าเราจะมี
ถ้า
อ๋อเคย
ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าเล่น Love Sick ผมเคยได้ยินชื่อนะ แต่ว่าพอรู้ว่าต้องเล่นผมก็เลยแบบ
เออ
ย้อนกลับไปดู แล้วก็อ่านนิยายด้วยทำการบ้าน
ใช่ใช่
ทำการบ้านอย่างเต็มที่เพื่อแฟนๆเลยเนาะ
ใช่ฮะ
นิยายประมาณแปดร้อยกว่าหน้า ผมนั่งอ่านตาค้างอย่างงี้
เออ
ปกติผมไม่อ่าน ไม่อ่านนิยายเลย
เออ
แล้วพอพี่ผู้จัดการเขาบอกว่า เนี่ยต้องอ่านนะต้องอ่านให้จบ
ใช่โด
แล้วเขาทักมาตลอดเลยแอลมอนอ่านจบยังแอลมอนแอลมอนอ่านจบยัง
โปรเกรสครับ อ่านจบยัง
โปเกต อ่า
ผมก็แบบ
ผมก็
ครับ จะจะจบแล้วครับ จะจบแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับ
เห็นว่ามีเพลงคู่ด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
อุ๊ย
อุ้ย
เอ้ย อันนี้
เฮ้ย
อันนี้ได้เหรอ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
กว่ามาสักอ้อนได้แล้ว
นี่นี่นี่มีท่อนหนึ่ง
เออ
พอแล้ว
ท่อนเดียวทวน
อันนี้ไม่ไม่ใช่คำพูดด้วย
ไม่ใช่ท่อนด้วยอันนั้นนะ
ไม่ใช่ท่อนด้วย
เออ ยังไงเพลงคู่เราอ่ะ
เพลงคู่ก็
ผมว่าเอาจริง ๆ ผมฟังแล้วแอบรู้สึกแบบน่ารัก เป็นเพลงที่น่ารักดีแบบ
ใช่
เหมือนเวลามองแอบมองใครสักคนแล้วแบบ เออ เราลองเข้าไปจีบเขาดูแล้วก็แบบ จะได้ไหมวะจะได้ไหมอะไร
จีบยังไงจีบอย่างนี้
จีบอย่างนี้
เฮ้ย
อ๋อ เมื่อกี้คืออะไรมอน
อ๋อ mini heart
อ๋อ mini heart mini heart
นึกว่ากำอะไร
จริง ๆ ผมก็เพลงเพลงคู่เหรอ เป็นเป็นเพลงที่แบบ ผมว่าเป็นเพลงที่ผมอัดเร็วมาก อัดประมาณชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงเอง แล้วก็เสร็จแล้ว เป็นเพลงที่ผมภูมิใจมาก แล้วทุกคนก็จะ อาจจะมี MV ถ้าทุกคนสนับสนุนกัน อะไรอย่างนี้ อ่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่ะ ท้ายแล้วค่ะ ให้ฝากหน่อยผลงานของเรา
ฝากผลงาน
ฝากผลงานของเรา ผมก็
อยากฝาก Love Sick
อยากฝาก Lovesick 2024
2024 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ครับผม
เร็วๆนี้แน่นอน
อ่ะ contact ตัวเอง
ภายในเดือนอะไร
ภายเดือนกันยานี้ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าอยากจะทราบอะไรวะ
ติดตามชีวิตประจำวัน
อ่าติดตามชีวิตประจำวันหรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรามากขึ้น ก็สามารถติดตามได้ทาง
Instagram
Instagram TikTok แล้วก็ Twitter ครับของผมก็ underscore สามตัวแล้วก็ progress P R O G R E S S S แล้วก็ underscore สามตัวครับ ทุกช่อง
underscore เยอะมาก
เอ่อทุกทุกช่องทางเลย ชื่อเหมือนกันหมดเลย
ของผมก็จะเป็น
ใช่ครับ
almondbabybigboy ฮะ ทั้ง Instagram TikTok อ๋อถ้าเกิดเป็นใน
อืม
Twitter นี่ก็จะเป็น Almond Sleep All Time ครับ ใช่ป่ะ
ใช่ ทุกวันนี้ก็เป็น Sleep All Time เนี่ย
ก็ชอบ sleep อยู่อะ
อ่า
อัน ง่วง
ง่วง
เอค่ะเรียบร้อยขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ